ยังยวนแค่ภูเก็ตค่ะพี่บอกเกลี้ยงค่ะพิธีแห่พระรอบเมืองศาลเจ้าแรกเจี๊ยชายแล้วก็มีมาส่งนำเล็กเล่มมาแทงตามร่างกายนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ว่า
ครับ อืม
เราพบเห็นกันเป็นปกตินะคะแรก ช่วงของวันที่27กันยายนค่ะแรกแต่ว่าช่วง7โมงเช้าค่ะคุณผู้ชมคะกาบอกว่าเป็นวันที่สองของประเพณีถือศีลกินผักหรือว่าเจี๊ยชายประจำปีของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยแต่ว่าเป็นวันแรกเป็นวันที่สองการกินเจแต่ว่าเป็นวันแรกของการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อิ่วเก้งหรือว่าการแห่พระรอบเมืองภูเก็ตค่ะซึ่งศาลเจ้าหรือว่าอามจอซูกงนาคานะคะได้ประกอบพิธีแห่พระรอบเมืองเป็นศาลเจ้าแรกและก็มีเหล่ามาทรงทั้งชายทั้งหญิงและนั่นแหละที่เดินเดินกันอยู่นะชายอาวุธนานาชนิดค่ะที่อยู่ในตำนานประเพณีนะคลันตั้งแต่สมัยโบราณเอามาทิ่มแทงตามร่างกายซึ่งก็ถือว่าเป็นการทรมานเพื่อที่จะรับเคราะห์แทนผู้เข้าร่วมถือศีลกินผักก็เชื่อกันพนันนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
มาส่งก็ยังคงอนุรักษ์ประเพณีการใช้อาวุธต่างๆไม่ไหวเป็นหัวห้ามณฑลแทงทะลุกระพุ้งแก้มเข้าไปให้แล้วว่าเซี่ยวค่ะ
อืม บรรยากาศมีพี่น้องชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติรอสักการะองค์เทพที่แห่ผ่านไปยังปลายแหลมสะพานนินอำเภอเมืองนะครับเพื่อประกอบพิธีก็จะให้กลับมายังศาลเจ้าซึ่งถือเป็นอันเสร็จพิธีนะครับแห่พระรอบเมืองเรืออิ้วเก้งและก็ในเช้าวันนี้นะวันนี้เนี่ยศาลเจ้าเต้กุ้นนะครับนะสปัมเนี่ยศาลเจ้าซัมไปกองบางคูศาลเจ้าไหเหียนเก้งนะครับบ้านไม้ข้าวและศาลเจ้าเชง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เจ้งหลิงต๋อง
หลิงต้องนะครับบ้านเมืองไม่จะประกอบพิธีให้พระรอบเมืองทางนี้ศาลเจ้าจะมีการประกอบพิธีสำคัญเช่นว่าพิธีโก้ยห้อยหรือว่าลุยไฟนะครับพิธี
ค่ะ อืม
โคย
โคกุน
กุ้นนะครับเลี้ยงทหารพิธีเตรียมห้านนะครับเปิดเนตรองค์พระ
ค่ะ อืม
พิธีสงเก้งนะครับสวดมนต์ในแต่ละในเป็นต้นนะครับในแต่ละวันด้วยนะครับนะเรื่องของประเพณีถือศีลกินผักของชาวภูเก็ตก็เป็นต้นตำรับอยู่แล้วแหละครับน้องซีโบ
อืม อืม ใช่ ค่ะก็เป็นภาพที่ว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบที่ไปเล่นะคะแต่ก็ฝากความห่วงใยว่าทำอะไรก็ขอให้อยู่ในขอบเขตนะ
อืม ครับ อ่ะ
อย่าให้มันเกินไปค่ะ